ขอความสุขกายสบายใจควรเจริญในศีลเจริญในธรรม เกิดได้เกิดมีแก่ท่านทั้งหลาย ใน ตอนนี้ในคลิปนี้หลวงมหาก็จะมาเล่าเรื่อง ที่ว่าที่เคยกล่าวไว้ในตอนที่แล้วว่าที่ไม่ได้มาบวชในครั้งนี้ในครั้งที่สองนี่ก็ ถือว่าหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อ ตอนนี้ท่านเป็นหลวงพ่อเจ้าคุณเป็นอุปัชฌาย์คือ หลวงพ่อพระเทพภาวนาวิกรมซึ่ง เป็นอุปัชฌาย์ของหลวงมหา ซึ่งเมื่อวันที่3ที่ผ่านมาก็ได้ไปกราบสักการะท่านไปขอพร ไป ถวายกำลังใจท่านซึ่งท่านเป็น พระปฏิบัติอยู่ในป่าก็ถือว่าอยู่ในป่า ก็มา สำหรับคลิปนี้ที่จะมาเล่าว่าทำไมถึงได้มาบวชอะไรอย่างเงี้ยนะก็เพื่อจะได้ คลายความสงสัยของหลายๆท่าน ในเรื่องนี้ถามเยอะนะมันก็คนเห็นหน้ามาถามเนี่ยเมื่อวันที่ 5ที่ผ่านมาเนี่ยมีเพื่อน สมัย เรียนมัธยมด้วยกันมาเจอหน้ามาถามอีกแล้ว อ๋อยังไงทำไมถึงได้ไปบวชอะไรเงี้ยเนาะก็สงสัย ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมสาเหตุ ถึงได้มาบวชจริงๆคนเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่า จะไม่ได้บวชง่ายๆหรอกนะเพราะว่า เราก็ เป็นคนที่ มีฐานะบ้านมีฐานะ มีรถมี ไร่มีนามีบ้านมีอะไรทุกอย่างมีครบหมด แต่ว่าสิ่งที่มาบวชเนี่ยก็เพราะ มันมีเหตุ จริงๆเรื่องบวชเนี่ยก็ตั้งใจเอาไว้ตั้งนานแล้วนะ ตั้งนานแล้วว่า อยากบวช ตอนไปศึกไปใหม่ๆก็คิดว่า เรา เวลามีทุกข์ก็เราน่าจะไปบวชนะอะไรตั้งใจอยากจะไปบวช หลายครั้ง แต่ว่าก็ไปไม่ได้สักทีเพราะ ความโลภความโกรธความหลง โลภ มีมากมี แล้วก็อยากมีมากกว่านั้นอีกนะ อะไรเงี้ยนะมันก็ดึงดูดเราเอาไว้นะเรื่องความโลภความโกรธความหลงนะพระพุทธเจ้าว่าไฟสามกอง ไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะมันก็ มาหลงมาครอบมางำเราดึงเราเอาไว้ไม่ให้เราไปบวช ซึ่ง จริงๆแล้ว หลวงมหาก็มาบวชไปบวชปี43แต่ว่า เรื่องที่ว่า อธิษฐานบวชนะก็คือมันเกิดขึ้นตอนปี 42 นะก่อน แต่เรื่องปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ3ครั้งนะ ครั้งแรกนะที่นั่นก็จะมีช่วง เดือนเมษาปี 42 ในตอนนั้นเกิดมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะ ก็คิดอยู่ว่าโอ้ ก็คิดตอนนั้นคิดว่าจะไปบวชนะแต่ว่าไม่ได้อธิษฐานว่า บวชนะคิดว่าแต่ว่าก็ เลยมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นแล้วก็ แต่พอเรื่องมันสงบลงก็อยู่ได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ มี อันนี้เป็นเรื่องปาฏิหาริย์ มีช่วงเดือนประมาณเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยจำไม่ได้ไป เอารถ10 ล้อไปวิ่ง เพื่อนชวนไปวิ่งอยู่ระยองไปวิ่งดินถมที่ ช่วงนั้นก็วิ่งได้ ไม่กี่เที่ยวฝนก็ตก ตกก็วิ่งไม่ได้ วิ่งไม่ได้ก็ ทำไงล่ะเพื่อนก็ติดต่อมีคนเขาติดต่องานว่าอยู่ อยุธยา นี่เราเรื่องปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อนะ ก็เลยชวนกันมาเพื่อนก็วิ่งมา 2-3 คันของเราด้วย วิ่งมา จากระยองมา เนี่ย พามายังไงไม่รู้ วิ่งมารถเราก็วิ่งไม่ได้เร็วเพราะว่ามัน เป็นอะไรไม่รู้ มันสั่นเลย มาถึง น่าจะเป็นแยกหินกอง แยกหินกอง ติดไฟแดง ข้างหน้า3 คันก็ ไปได้เราคันหลังไม่พ้นไฟแดง ไปติดไฟแดง อ้าว ทีนี้ก็เพื่อนก็ไปหมดแล้ว เขาไม่รอเรา ทำยังไงล่ะทีนี้ออกไฟแดงก็ จะไปตรงไหนก็ไม่รู้ว่าจะ มันมี ไม่รู้ว่างานอยู่ตรงไหนก็ไปไม่ถูกสมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์ติดต่อกัน ก็ เลี้ยวรถยูเทิร์นกลับมา หน้ามาทางบ้านเราแต่ทางสระบุรีเนี่ยคิด หิวข้าว น้ำมันรถก็จะหมดเงินก็ไม่มีเงินก็ยังไม่ออกนะ ทำยังไงเนาะทำไมจะกลับบ้านได้ ก็เลย หิวข้าวกับลูกน้องไปกับลูกน้องไป กินข้าวดีกว่าก็แวะ ไปร้านอาหารไปกินข้าว ข้างปั๊มน้ำมันร้านอาหาร ไปกินข้าวไปเห็นรูปหลวงพ่อใหญ่อยู่ที่ร้านอาหาร ก็เลยยกมือไหว้นะ หลวงพ่อยิ้มให้ เนี่ยหลวงพ่อยิ้มให้ตอนนั้น ก็นึกว่าเป็นปาฏิหาริย์เอารูปหลวงพ่อท่านมายิ้มแต่รูปมองไปเห็นเอาหลวงพ่อยิ้มให้ยกมือไหว้ท่านท่านยิ้มให้ หลังจาก ทานข้าวเสร็จแล้วอิ่มแล้วก็ มาคิดได้นะทำไงเนาะ ก็เลย รถเรามันมีแม่แรงเก่า มันเสียแล้วแหละนะทำยังไงถึงจะกลับบ้านได้น้ำมันรถไม่มี ก็เอา แม่แรงเก่าๆไปขาย ได้เงินมา1,000เติมน้ำมัน เป้าหมายก็อยู่ที่วิ่งต้องวิ่งมาอยู่ที่ปากช่อง มาทาง มีพี่ ชายพี่สาวไปปลูกผักอยู่ เรียกบ้านอะไรตรงนั้นหนองผักนอก เติมน้ำมันแล้วก็วิ่งมา ถึงนั้นดึกมากก็นอน ก็ไปขับรถเข้าไปนั่นแหละไปป่าผักที่เขาปลูกผักนั่นแหละตรง แล้วก็ไปจอดนอน ตื่นเช้ามา อ้าว พ่อกับแม่ไปพอดีไปอยู่นั่นไปหาพี่สาวพี่ชายไป นอน เจอกันพอดีเลย ก็เลยก่อนจะกลับ แม่ก็เลยเอาเงินให้ เล่าให้ฟังแล้วแม่ก็เลยเอาเงินให้ ก็เลยกลับมาบ้าน อันนี้คือเล่า ให้ฟังว่าเป็นปาฏิหาริย์ หลวงพ่อ ทีแรกก็คิดไม่ออกเราจะทำยังไงจะกลับบ้านได้ มันรถก็จะหมดอันนี้ แล้วก็อยู่มาอยู่มา ก็มันช่วงว่างช่วงว่างก็เลยมาคิดอยู่ เราจะทำอะไรดี ช่วงหลังๆมาเนี่ยปี42มานี่อ้อยก็เริ่มจะที่ทางก็ไม่ดีแล้วดินมันเสื่อมมันทรามทำอ้อยก็ไม่ค่อยได้ ก็คิดอยากจะทำอย่างอื่นบ้างอย่างเช่นทำนา คิดว่าทำนา แต่ว่าจะทำนาจะขายข้าวสาร จะทำโรงสีอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คิด คำนวณแล้วว่า ตอนนี้นั่นแหละนะเมื่อก่อนเคยคิดอยากบวชตอนนี้ก็ลองสักตั้งหนึ่ง ลองคำนวณดูแล้วว่า5 ปีเราจะต้องได้ขนาดนี้10 ปีเราจะต้องมี มูลค่าทรัพย์สินประมาณเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคำนวณดูแล้ว แล้วก็ต้อง เราทำนาแล้วก็ต้องมาปรับปรุงนาใหม่อย่างเช่น นี่ทำนาแบบใหม่ก็คือต้องมีใช้รถเกี่ยวข้าว วิ่งนาก็ต้องทำให้มันกว้างทำให้มัน เรียกว่ามาตรฐานแล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญของการทำนาคือเรื่องของน้ำหน้าฝนไม่มีปัญหาแล้วบางทีเราจะทำ มันก็ทำนา ถ้าหน้าแล้งถ้าปีไหนแล้งมันก็ไม่ได้ก็ต้องมีบ่อน้ำก็ต้อง ก็คิดว่า เราจะต้อง ตอนแรกเราจะต้องทำขุดบ่อก่อน ขุดบ่อ เพื่อเอาน้ำเอาไว้ทำนา บางทีอาจจะทำได้ถึงปีละ2 ครั้งอะไรอย่างนี้นะ เลยไป ดีทาง เขา มีแมคโครเราก็เลยไป จะไปอยากจะซื้อแมคโครก็จะต้องไปลอง เรียกว่า ลองดูว่าไปขับแมคโครแล้วก็ต้องไปดูว่าเขาทำยังไงขุดบ่อก็ทำยังไงเขารับงานยังไง จริงไม่ใช่เฉพาะขุดของเรานะก็มีคนจ้างเราก็ต้องไปขุดให้เขาหรืองานเรา ถ้าเราทำได้ผลเช่นเราทำนาได้ผลคนอื่นเขาก็อยากทำเขาก็ต้องให้แมคโครเราไปขุดบ่ออะไรอย่างนี้นะไปปรับคันนาให้มันกว้างขึ้นทำให้มันเป็น ภาษาเราละบิ่งนะแปลงใหญ่ๆนะ มันใหญ่ๆจะได้รถเกี่ยวข้าวมันจะได้วิ่งได้คล่องๆอะไรอย่างนี้นะ ก็ไปนู่นไปทาง รถแมคโครก็ไปขุดบ่ออยู่ทาง บ้านอะไรหนองแวง ตรงนั้นจะอยู่ระหว่างอำเภอ สีคิ้ว ย่างไปทาง ปักธงชัยไปมันจะอยู่อีกย่างไป ไปก็ ไปเจอเหตุการณ์ นี้ก็จริงๆมันเรื่องมันยาวตรงนี้น่าระทึกอยู่แต่ว่าก็ไม่ อยากเล่า มันเป็นเรื่องที่บางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่อง ไร้สาระอะไรอย่างนี้นะแต่ ก็เลยเอาสรุปว่า เหมือนเรา คนเราจะตายใจจะขาดนี่นะ เราเมื่อคนเราจะตายใจจะขาด ก็ ดิ้นรนโอ้ยยังไงล่ะ ทำไงจะมีชีวิตรอดก็ดิ้นรน คิดถึงอันนั้นคิดถึงอันนี้ คิด จนสุดท้ายมันอะไรไม่ได้แล้วนะไม่มีใครช่วยอะไรเราได้แล้ว นะ พ่อแม่ก็ช่วยเราไม่ได้ตอนนี้ ทรัพย์สมบัติของเราที่เราคิดว่านี่เป็นสมบัติของเราบ้านเรารถเราที่ทางของเราอะไรมันอะไรของเราหมดเลย ก็ช่วยเราไม่ได้ อันนี้เราจะตายแล้วไม่มีที่พึ่งแล้ว มองภาพที่มันเห็นขึ้นมาก็คือไฟไหม้ตัวเอง ไฟลุก ท่วมตัวเลยเราร้องไห้เราก็ร้องไห้ไฟท่วม เป็นนิมิตขึ้นมา หลังจากนั้นก็ เห็นภาพแม่ มาร้องไห้ ที่แม่ร้องไห้นี่นะก็ น่าจะ เป็นห่วงลูกลูกไปแล้วก็ไม่เรียกว่าอะไรไปไหนก็ไม่รู้ ไม่ได้บอกได้ เล่าอะไรนะไปหลายวันแล้วไม่เห็นหน้าเลย เห็นภาพแม่ร้องไห้ แล้ว หลังจากนั้นก็ เห็นภาพหลวงพ่อมายิ้มให้ หลวงพ่อใหญ่นี่แหละหลวงพ่อท่านมายิ้มให้ ท่านมาภาพมาแล้วก็ยิ้ม เราก็เลยนึกได้โอ้ เราเนี่ย จากแต่ก่อนเราเคยไปบวชมีความสุขเราออกมาสึกออกมาแล้วก็มา อยากอยู่ในกระแสของความโลภความโลภความโกรธความหลง มีขนาดนี้แล้วยังไม่พอก็อยากมีมากกว่านี้อีก สุดท้ายเป็นยังไงล่ะสิ่งที่ว่าเป็นของกู สิ่งที่ว่าเรา ว่าเป็นของเราทรัพย์สมบัติของเราอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ช่วยอะไรเราไม่ได้ตอนนี้เราจะตายแล้ว ก็เลยตัดสินใจ ตอนนั้นตัดสินใจ อธิษฐานว่า ถ้าไม่ตาย คือไม่เอาอะไรสักอย่างนะคือตอนนี้ตัดไปแล้วนะตัด ไม่เอาแล้วนะทรัพย์สมบัติทุกอย่างนี่คือไม่เอาแล้วนะไม่เอาคือ พ่อแม่ก็ไม่เอาญาติพี่น้องก็ไม่เอาก็คือว่าถ้าไม่ตายเนี่ยก็คือ จะไปบวชแค่นั้นแหละนะก็คือ พอเราตัดสินใจแค่นั้นแหละพอบอกว่าไม่เอาอะไรสักอย่างทรัพย์สมบัติก็ไม่เอา ความรู้สึก ครั้งแรกนี่โอ้ยมันกลัวตายจริงๆคนเรานี่ไม่ได้กลัวตายหรอกนี่ กลัวว่าตายไปแล้วสมบัติมันจะเป็นของคนอื่นอะไรประมาณนี้นะ กลัว ความจริงไอ้ที่ว่ารักพ่อรักแม่จริงๆก็ไม่ได้รัก คงไม่ได้รัก แบบจริงใจรักแบบมีเงื่อนไข จริงๆแล้ว เราก็เลยจำเป็นจะต้อง สละ แล้วก็ พอสละสิ่งต่างได้แล้วนะ ตอนนั้นใจมันโอ้ความรู้สึก โล่งสบายมากมีความรู้สึกว่า ไม่กลัวตายตอนนี้ ก็แปลกเหมือนกันครั้งแรกนี่กลัวตายดิ้นรน เพื่อจะมีชีวิตอยู่แต่พอเราสละตรงนี้ออกไปแล้วนะทรัพย์สมบัติต่างๆไม่เอาแล้ว อะไรอย่างนี้นะไม่เอาพ่อไม่เอาแม่ไม่เอาพี่น้องแล้วนะถือว่าถ้าไม่ตายก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครแล้วจะไปบวชอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ตั้งใจไว้ ก็นอนแล้วก็นอน ตายตอนนี้แหละอารมณ์มันสบายแล้วก็ ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธแล้วก็หลับไปนะ ก็เลย ฟื้น ตอน ตื่นขึ้นมาประมาณหลังจากนั้นประมาณ 2-3 ชั่วโมงประมาณตื่นขึ้นมาก็ รอดตาย นี่ก็เลยนั่นแหละ นี่คือเป็นเรื่องที่ จะเล่าให้ฟังว่าที่ได้มาบวช สาเหตุที่ได้มาบวชนี่ก็คือนี่แหละก็คือรอดตาย จากครั้งนั้นแล้วก็ คือ หลวงพ่อมาช่วยที่เป็นหัวข้อคลิปว่าปาฏิหาริย์หลวงพ่อมาช่วยชีวิตก็ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้มาบวชนะก็พอหลังจากกลับมาแล้ว กลับมาก็มาเคลียร์ปัญหาต่างๆนะในปี 42เนี่ยเคลียร์ปัญหาต่างๆแล้วก็ จนปี 43เนี่ยจึงได้มาบวชอันนี้ก็นำมาเล่าให้ท่านทั้งหลายฟัง เป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์ว่าเรา เรื่อง ความโลภความโกรธความหลงบางคนมี ทรัพย์สมบัติมากมายอ้าวก็อยากมีมากกว่านั้นอีกแต่สุดท้ายรู้ไหมรู้หรือเปล่าว่า ถ้าเราตายไปก็ไม่สามารถเอาสิ่งเหล่านั้นไปได้ สิ่งที่เราจะเอาไปได้ก็มีเพียงบุญและบาปเท่านั้น ขอฝากกันทั้งหลายนะว่า พยายามนะอย่างเราอยู่มีชีวิต พยายามนะ ทำบุญให้มากๆนะ อย่างหลวงมหานี่ ตอน บวชปี36ก่อนจะสึกนี่ก็ตั้งใจเอาไว้ว่าเรา สึกไปแล้วเราจะต้องทำบุญแบบนี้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 อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ทำหรอกนะ ไม่ได้ทำเพราะว่าตอนทำงานก็ทำจริงๆหลังจากหยุดงานก็ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็น นั่นก็เรียกว่าห่างไกลนั่นสิ่งที่คิดนะเรา ก่อนที่จะตายจะขาดก็คือมันก็จะคิดอยู่เรื่องอะไร เรื่องบุญและเรื่องบาปนั่นแหละนะเรื่องบุญก็คือ ที่บอกว่านิมิตนิมิตตัวเองเห็นไฟไหม้ตัวเองเนี่ยก็คือนิมิตนะ ก็คือถ้าเราตายก็คงจะ ไปลำบากไปทุกขติภูมิอันนี้ก็คืออันนี้เครื่องหมาย ก็ได้อธิษฐานบวชก็เลย ก็ได้มาบวชแต่ว่า ก่อน ก็จะมาเล่าในคลิปต่อไปว่ามาบวช นะจริงๆมันข้ามปีมาบวชปี 43 นี่ก็จะมาเล่าให้ฟังในตอนท้าย ในตอนคลิปต่อไป ในท้ายนี้ก็ ขออำนวยอวยพร ให้ท่านทั้งหลาย ประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติโดยชอบธรรมทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ